แม่นขืนลงฟ้า คักๆเลยไป
ตอนแรกมันกัดห้องไอ้ปล่อยก่อนจังซี่แหละแล้วผมก็มาเฮ็ดหลุด
อยู่ว่ามาเลยนะ เอาแล้วไป เอาไปเลยซ้ำโอ้ ไปเฮ็ดหยอกมันน่ะ ใส่กำลังเห่า
ใส่ได้ก็ได้
ดีเลยดีเลย อยู่ใส่หลัง โอ้ยเขาลื้อน้องฟ้าคือเขาคิดหนีสีไม้แล้ว โอ้เสียดายปลา
นั่นเดี๋ยวมันยังอยู่หันอยู่
เสียดายปลาได้ทำดิ
ลงเอาไปเก็บเอา
โอ้แต่ขนาดเขายังมาไล่ดีอยู่ นะขนาด
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ
มองได้เขาไล่นี้มองนี่วะ มองได้เนี่ยลื้อขึ้นเนี่ย
จะกี่แพงไว้ยัง
ได้น้องได้ที่ว่ามึงเสีย ปลานั่นน่ะ
นี่ละที่ว่าเอาไปเป็นกระสอบนะ
ว่า
บอปลาดุกเวลไหม
ไปละ
ปลาข้าวไหม
ผมก็เข้าคุ้นของเรา
ยังไงล่ะ
โอ้
เอ้าผมเป็นหยังผมคือบ่ได้ปลากัดจักเทีย
ว้าว ว้าว ว้าว
บ่แม่นมันกัดบ่ถือ
มันกัดแล้วจังกัดพอลุยๆแล้ววัดเลยนะ
กัดบ่ถือมันกัด
ครับ <laughs> อยากสิบอก บ่ต้องกัดครับแค่สะกิดก็อยู่
สายเกี่ยวฟัง เป็นละไฟได้
เขาหัวแต่หลอกขว้างนี่
โอ้โหหน่อยเดียววะ เกือบกระเตี้ยวหูวะ มันเขาเอามันแค่พระเจ้าสูงเลย เขาถามแล้วว่าที่เปลี่ยน มาพลาดมาดีมาพลาด
นี่
ที่เดิม
เรียบร้อย
ปล่อยเบิร์ดชีตเลย โอ้แย่อยู่
วัดโหดเหมือนโกรธเมีย
ที่เดิม โอ้กัดเขาเตรียมมานั่นแล้ว
เอากัดเต็มปากแล้ววันนี้ หลังจากที่สุยมานานนะครับ เอ้าโทรศัพท์ผมไปใส่ไป
อุ้มนี่แล้วนะ
ปล่อยยับไปอีก ปล่อยไปอยู่ทางหน้าพุ่น
เขา พูดฝาอยู่เขาตัดอยู่
เออ
เอาละพอเด็ก เอาอยู่ตาหลังไอ้ปล่อยดอก อยู่หน้าก็ได้ อยู่ไหน
โอ้ขึ้นต้นไม้
โยมันลงเลยไอ้โย
คุณปลาให้หมด
โอ้ลงโย
ก็ต้องกับกล่องลูกปลา
ตีเลยโย
โอ้เกี่ยวครับเกี่ยวไงแถวนี้พ่อ
เช้า
ไล่ป่านะ ยังแย่งเรื่องตกใจ
ไม่ไหนกันไหน
ข้าน
ข้ามเดี๋ยวเอา
โอ้เจ้าของ โอ้เกี่ยวสายหลายรอบเนี่ย ไว้พวกกัน
หักรถหักง่าไม่เหรอ
หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่
คือกัดโหดแท้
ใส่เนี่ย
ไปสวยไปสวย
สวยมาด้วยกัดแบบ
เอ้ย กัดแบบสะใจเลยตัวนี้นะ
ก็ที
ไอ้ปล่อยทุกใจนะเมื่อกี้ เล่ก่อสายพ่ท่านเมื่อกี้นี่
สายท่านเป็นป่าไม่กินน้ำครับ ทุกอย่างมันแข็งสั่นมันขาไม่ค่อยออก ดินแข็ง เอาแล้ววันนี้
มีไซส์ครับตัวนี้
บนปาก
มีไซส์ครับตัวนี้
บนปากพี่ บนปาก
หัว
ก็ได้
มีไซส์อีกแล้วครับ เอา สัวฮัก
โอ้จัดฮะ
ว้า อีหยังกันวะ นี่สิแมน
มันอยู่ขอบมันไม่คืน
นี่ โดนแล้วครับ กองหลังครับกองหลัง
โอ้ยไม่เป็นน้ำเงือหรอ
เรียบร้อยแก้ว แฮมสเตอร์เขียวครับ ปูนหาห้องว่างอยู่คุณถ่ายรูปกัน เกี่ยวไว้ครับต้นไม้อยู่ดิ สิแม่นมันดิ้นหลุด
ลงน้ำก็หาปลาไม่เห็นดอกบัดนี้
มาเกี่ยวไว้ครับต้นไม้อยู่
เดี๋ยว
เอา
เนี่ยเดี๋ยวซ้ำหกโอ้ นายเนี่ยมาก ได้ที่
สบายสบายมือ
ฟังหนันย่างไหนนะ ต้องเก๋นะ ตามกับเพื่อนเลย
ปลามันยอดมากเลยปลา
อย่าตกลงยังไงจังแลนออกมาใส่หลวน เอา ในอีกแต้มหนึงนะ โอ้มาทางนี้ลมแห้งวะ เรียบร้อยมิดข้อใส่สวย